คุณผู้ชมอย่าอย่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
มองให้สนุกมันสนุกมาก
ครับ
อย่าไปมองว่านี่คือความพลุกพล่านที่เกิดขึ้น เพราะผู้คนมากมายขวักไขว่เหลือเกิน
มันเยอะไปหมดลูกเด็กเล็กแดงที่เนี่ยถ้าทางเขาจะมีลูกกันง่ายๆเนาะ
อ่า เรื่องมีลูกไม่ต้องพูดถึง คนที่นี่ประชากรมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างว่าคนอยากมีก็ไม่มี
เออ
คนไม่ได้อยากมีมันก็มี
ครับ
มีเรื่องราวมาครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทางบ้านเป็นสุภาพสตรีครับมีอาการคือมีบุตรยาก
อ๋อ
แล้วก็คุณหมอบอกว่ามีก้อนเนื้องอกอยู่ในมดลูกแต่กลัวเรื่องการผ่าตัดมากอยากทราบว่าถ้าคนมีก้อนเนื้องอกในมดลูกแล้วเนี่ยจะทำให้มีบุตรยากจริงหรือไม่ครับคุณหมอ
อือหือ ครับ
สวัสดีครับ คุณจ๊อบและคุณโจ๊กเกอร์ สำหรับคำถามที่ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเขามีเนื้องอกของกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยแล้วก็กลัวที่จะผ่าตัดมันเป็นสาเหตุที่ทำให้มีลูกยากได้หรือไม่ ส่วนใหญ่แล้วเนื้องอกของกล้ามเนื้อมดลูกจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้มีลูกยากครับ ยกเว้นเนื้องอกบางชนิดที่อยู่ในตำแหน่งอยู่ในโพรงมดลูก ซึ่งเนื้องอกตัวนี้มันจะทำตัวเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ในโพรงมดลูก ก็ทำให้เด็กไม่สามารถไปฝังตัวได้ นี่ถ้าเรามีเนื้องอกที่มีส่วนที่ทำให้มีลูกยากได้ แล้วเราผ่าตัดเขาทิ้งออกไปเนี่ยเราก็สามารถที่มีลูกได้โอกาสสูงมากๆเลย นี่วิธีการผ่าตัดก็จะมีวิธีการผ่าตัดที่ทำให้เราเจ็บปวดน้อย ปัจจุบันนี้ก็จะมีสองทาง ทางหนึ่งก็คือเราใช้กล้องผ่านทางช่องคลอดเข้าไปในโพรงปากมดลูก แล้วก็เข้าไปตัดเนื้องอกที่อยู่ในโพรงมดลูก อันนั้นเขาเรียกว่า hysteroscopy นี่ถ้าเนื้องอกบางตัวที่ใหญ่พอสมควร เราก็จะใช้กล้อง laparoscope ตัดเนื้องอกออกมา โอกาสตั้งครรภ์หลังผ่าตัดเนี่ยสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเนื้องอกมดลูกตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยก็จะสูงมากๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชที่มีคำแนะนำดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพ
ครับ
แล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
ไหนๆมาแถวนี้พี่จ๊อบขออาหารแบบ พื้นที่ได้ไหม local local เลย